ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระเจ้าเมืองพระทรงเมือง
โสนาตุเมภันเตสังโฆ อายุโพสโทปนรโส ยาริสังคสปตะกัลลัง สังโฆโพสทังกรยา ปาติโมขังโอลิสยา กิงสังคสาปุปกิจังปริสุสิงอายสมันดโรเจถาปาติโมขังอริสิติตามิตังสเบวสันดาสาธุกังสุโนมามานาติกโรมยสติอาปติ สาวกรายาสันทิอาปติยาตนิภวิตบังตุนิภวินโคปนายสมันเตปริสุทธาติวิริสามิยถาโคปนาปเจกปุรุสาวยกรณังโหติเอวเมวังเอวรูปายปริสายาวาตาติยังอรุสาวิจังโหติโยปนาภิโกยวาตาติยังอรุสาวยามานิสารามานุสันติงอาปาติโนกรายสาม